นะครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป นกต่อนะครับที่จัดมาจากเซียนเต้เมื่อวานนะครับ คือนกต่อเพนียดเก่าแล้วเขาเอาฝึกทำนกดินนกกิ่งนะครับ ผมนี่เฉลยรวมๆก็ 400 กว่าตัวนะครับ นกไม่ต่ำกว่า 8 ปีนะครับ ตัวนี้นกเสียงใหญ่ป่าร้อยนะครับ เป็นนกเพนียดเก่านะครับ มันเก่าก็เลยเอาทำนกต่อดินนะครับนี่ก็ได้เชือกมาด้วยนะครับ นี่นะครับนกถ่ายขนอยู่นะครับเนี่ย เมื่อวานไปก็ได้คลิปนิดเดียวนะครับ พออยู่บ้านผมเดี๋ยวทำคลิปอีกทีนึงเมื่อเช้า พ่นน้ำตากแดด เริ่ม มีสีมีสันขึ้นมานะครับ ได้กินมินลงมินเลดดินดำนะครับ นี่ครับนกไผ่ขนใหญ่นะครับ ตัวนี้ครบเครื่องนะครับ เป็นนกกุกเดียว เรียกเบาๆนะครับ นกอยู่ใกล้ๆ ถ้ามันถ่ายขนเต็มมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ <laughs> มีหนุนอ่างด้วย เดี๋ยวมีคลิปเพิ่มเติมนะครับใครสนใจ นะครับแอดไลน์มาเลยอ่างเกือบตลอดนะครับ ถ้าขึ้นจัดๆก็บางทีบางยกก็ตลอดเลย จะมีครูธรรมดา2คำท้ายแค่นั้นเองนะครับ 2-3 คำท้ายแค่นั้นเอง แล้วเสียงใหญ่ด้วยนะครับ กุกเดียวนะครับ เฉลยต่อดินกับกิ่งประมาณ200กว่านะครับ250ไม่ขาดนะครับ นี่สอบถามเซนเต้มา แล้วก็ต่อเพนียดอยู่กับเจ้าของเก่าก็ประมาณ 50-60 ตัวนะครับ ก่อนจะมาอยู่ กับเซนเต้นะครับ ก็เอามาเล่นเพนียดอีกประมาณได้อีกประมาณ 40-50 ตัวนี่แหละครับ แล้วก็เลยทำ ต่อดินนะครับ มัดขาต่อดินนะครับ ฝึกกว่าจะ เล่นได้ก็ใช้เวลานะครับ มันเป็นนกป่านะครับ มันไม่เหมือนลูกผสมนะครับ นี่ครับ นี่ดูนกถ่ายขนครับ อาการนี่ครับ นี่ครับ สู้ก็สู้แต่มันไม่เต็ม 100% นะครับ คือมันเรา เก็บขนมันนะครับ นกนะครับ มันก็ไม่ค่อยอยากจะสู้เท่าไหร่มันอยากอยู่ตัวเดียวมัน อันนี้ผมจะมาทำคลิปอยากให้ครูให้ฟังนั้นยาวๆนะครับ ผมนี่ ตัวใหญ่มากนะครับ นกตัวนี้ ผมถามจีบเซนเต้ตั้งแต่ประมาณ 3-4 ปีที่แล้วไม่ยอมแบ่งให้นะครับ นกตัวนี้ <laughs> อันนี้ก็ได้จังหวะนะครับ ดูครับดูตัว เท่านกพิราบเลยนะครับ ผม ความนิ่งก็ 90% นะครับ เพราะว่ามันอยู่บนชานอะไรได้หมดนะครับ นกตัวนี้ ผมไม่มีชานนะครับ ผมไม่ใช่สายดินนะครับ ผม ก็เลย มัดเชือกไว้ในกรงแต่เขาก็ไม่พันครับเพราะว่ามันจะอยู่บนคอนตลอดตัวนี้ แต่ก็ดูตลอดนะครับ กลัวมันพันเหมือนกันเลยครับ เพราะว่าไม่มีชานเนาะผมไม่ใช่สายดินถ้ามีชานผมก็จะไว้บนชานอยู่นะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ VIP นะครับ เอาไปรอขนสักหน่อยไปฟิตไปบิ้วขนรอขนสักหน่อยนะครับ จวดแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ ต่อกิ่งต่อเพนียด ต่อดินสบายนะครับ ตัวนี้ต่อก้อนนะครับ ต่อดินต้องเอายองก้อนนะครับ นกป่า มันไม่เหมือนลูกผสมนะครับเขาว่าเขาฝึกก้อนมานะครับเนาะ ก็ตามนั้นแหละครับ ผมใครสนใจหรือจะเอาไปไว้เฝ้าบ้านตัวนี้ก็คูคนนะครับ ผมจะถ่ายขนเต็มดีๆเดี๋ยวมันเข้าหน้าเข้าตาดีๆนี่คูคน นะครับ ตัวนี้เสียงใหญ่ด้วยใครจะไปฟังนะครับ โยนเพาะนะครับ ผมได้ยินเสียงโยนละ นะครับ ผมอ่ะโอเค ผมก็ไม่พูดมากเนาะคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ใครชอบก็ทักมาโทรมาเลยนะครับ หรือ add ไลน์มาก็ได้ นะครับ ตัวนี้ สมบูรณ์ 100% ดูเล็บยาวเยือกเลยนะครับ <laughs> อยู่แต่บนชานนะครับ นี่ดูเล็บ สมบูรณ์ทุก อย่างยกเว้นขนกำลังถ่ายนะครับ ผมนกช่วงนี้กำลังถ่ายขนโดนฝนนะครับ ผมก็เลยพ่นน้ำเลย ไล่ให้เขาสุดไวๆเลยนะครับ ผมพ่นน้ำตากแดดอ่อนๆตอนเช้านะครับ ผม ก็ชอบมากนะครับ นกนะครับ มันกำลังขันขนมันนะครับ อ่ะนี่ครับ นกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ผม บางตัวตามจีบหลายปีกว่าเจ้าของเขาจะแบ่งให้ต้องรอจังหวะนะครับ ผม ตอนเจ้าของเขาเล่นเขาอะไรอยู่เขาก็จะไม่ค่อยอยากแบ่งเท่าไหร่พอตอนไม่มีเวลาแล้วก็ได้จังหวะแล้วก็จัดมานะครับ ถูกใจก็จัดเลยไม่ลีลานะครับ ผม นี่ครับนกดีๆนกเพชรบูรณ์แท้นะครับ ผม นี่ครับป่าร้อยนะครับ ไม่ใช่ลูกผสมนะครับ ดูจังหวะการคูการเรียกนะครับ <laughs> หายากนะครับ อ่างเสียงใหญ่กุกเดียวนะครับ ครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่อุปการะไปนะครับ นะครับผม ทุกท่านได้ของแท้แน่นอนตัวไหนตัวนั้นนะครับ ผมเมื่อวานก็ ขอบคุณ FC สระบุรี FC เดิมเอาไปตัวที่ 7 ที่ 8 แล้วบางคนก็จำไม่ได้ เอาเจ้า จอมขมังเวทไปนะครับหลิวตันเสียงเล็กนะครับคารมคูอ่างนะครับอ่ะ เดี๋ยวรอส่งครับรอรถ confirm มาว่าเขาวิ่งวันไหนนะครับเพิ่งหลังสงกรานต์นะครับผม เนาะเพราะว่ารถเขาก็หยุดสงกรานต์เหมือนกันนะครับใครเอาก็โทรมาเดี๋ยวผมเตรียมเช็ครถส่งให้ไม่มีปัญหานะครับกับผมนะครับ ใจผมก็อยากส่งโอนมาเลยก็อยากส่งให้เลยนะครับ <laughs> ทันใจนะครับผมก็ อยากให้ FC ได้ทันใจเหมือนกันเพราะว่า ผมนี่ก็เป็นคนค่อนข้างแบบว่าใจร้อนเหมือนกัน ซื้ออะไรแล้วก็อยากได้เลยเนาะก็ใจเขาใจเรานะครับเนาะอ่ะ ตัวนี้นะครับเจ้าบับเบิลบีนะครับ คูอ่างนะครับผม ใครชอบนะครับโทรมาเลยอ่ะคลิปนี้จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็พอได้คลิปให้ FC ได้ตัดสินใจเนาะใครชอบนะครับผม โทรมาสอบถามเลยนะครับ เรื่องราคานะครับไม่ต้องเม้นเนาะเม้นไม่ทันนะครับ ต้องโทรมาถามเอาไม่เอาไม่ว่ากันนะครับ ขอให้โทรมาคุยกันเนาะ นะครับใครไม่สะดวกโทรมาทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมโทรกลับไม่ต้องกลัวนะครับผม ถ้าใครไม่สะดวกโทรมาเดี๋ยวผมโทรไปนะครับ ทิ้งเบอร์ไว้ <laughs> ถ้าท่านอยากยังไงเนาะ ผมได้หมดนะครับผมหรือ add ไลน์มาก็ได้เบอร์โทรใต้คลิปเลยถ้าผมปิดแล้วผมก็จะลบเบอร์ออกนะครับ บอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวบางท่านเข้ามาเข้าใจผิดทำไมไม่ทิ้งเบอร์จะติดต่อยังไงนะครับผมชมให้จบคลิปเนาะจะได้เข้าใจเนาะโทรมาคุยกันมันจะรู้รายละเอียดกว่านะครับคลิปนี้ก็ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ